สวัสดีครับ มาที่วัดพระธาตุพนมนะครับ วันนี้นะฮะดูครับ แดดสว่างฝนไม่ตกมา3 วันแล้วนะครับ ฝนทิ้งช่วงนะครับ เดี๋ยวเรา มีที่จอดรองเท้า เราจะเข้าไปไหว้พระธาตุนะครับ วันนี้
อีกแล้ว
ตรงนี้แหละครับ มาตรงนี้ มามุมทิศตะวันตกนะครับ อันนี้จะเป็นการลื่นนะครับเพื่อนๆ ถ้าฝนตกหน่อยนะครับ ให้เราเดินตรงนี้นะครับ ห้ามเดินตรงนี้ ตรงนี้เป็นช่วงที่ฝนไม่ตกเดินเย็นเท้าครับ ถ้าฝนตกต้องเหยียบพลาสติกกันลื่นนะครับ เราก็จะไหว้ บรรยากาศ ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับวันนี้ ครับเราก็ กราบองค์พระธาตุแล้ว แล้วก็นำดอกไม้ มาถวายนะครับ มาบูชานะครับ วันนี้เป็นดอกบัวสีชมพูนะครับ วันนี้ได้ดอกบัวสีชมพูมานะครับผม เก้ามัดนะครับ เรามีเท่าไหร่เราก็เอามานะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้นะครับ ก็มาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับ ขอพรให้ ตัวเองและครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ได้พบแต่สิ่งดีๆนะครับ ที่ผ่านมา 2-3 วันนี้ก็แอดมินก็ได้รับสิ่งดีๆอันเป็นมงคลอยู่นะครับผม นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ขอให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ ก็ สิ่งที่ ตั้งใจไว้อะไรต่างๆที่ เรามีความมุ่งมั่นนะครับ ก็ขอให้สำเร็จดัง ที่ปรารถนา FC ด้วยนะครับผม ได้ชมคลิปนี้แล้วก็อธิษฐานเอานะครับ ที่ผมถ่ายอยู่ทิศตะวันตกนะครับ ก็จะเป็นร่มเงา ไอ้ที่เขาบอกว่าพระธาตุไม่มีเงาก็คือ ตะวันตรงฟ้านะครับ มันเป็นช่วงฤดูหนึ่ง ตรงเศียรพอดี ยอดพระธาตุนะครับ ออกมาก็ เงาด้านข้างก็จะไม่มี แต่ตอนนี้เป็นช่วง สายนิดนึงนะครับ ทิศตะวันออกอยู่ทางโน้น นะครับ เงาพระธาตุก็จะมาทางนี้นะครับ เพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ แอดมินก็ อธิษฐานขอให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะครับ ได้รับใช้ชาติบ้านเมือง อย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ